หลายคนที่ชำกะเพราแล้วไม่รอดมาฟังทางนี้กันค่ะ ดาวจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับการเลือกกะเพรานำไปชำให้รอดนะคะ วิธีการเลือกกะเพรานำไปชำให้รอดเนี่ยก็คือเราจะต้องเลือกกิ่งที่ไม่แก่จนเกินไปค่ะ ดาวจะนับจากยอดกะเพราลงมานะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ข้อกิ่งนะคะ โดยวิธีการนับเราจะนับเนี่ยตรงยอดในหนึ่ง สอง แล้วก็สาม สี่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดตรงข้อกิ่งตรงที่สี่ตรงนี้เลยค่ะ นำไปชำนะคะ สำหรับวิธีการชำเนี่ยเราอาจจะชำน้ำแบบดาวแบบนี้นะ หรือว่าชำลงดินลงวัสดุชำได้หมดเลยค่ะ อย่างนี้ก็เป็นกะเพราที่เราชำไว้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ารากเนี่ยงอกแล้วแบบนี้นะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยจะทำให้รากงอกเร็ว แล้วก็อัตราการรอดเนี่ยสูงมากๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือกิ่งที่ตัดมาใหม่ๆเนี่ยก็คือจะมีอัตราการงอกสูงกว่ากิ่งที่เราตัดมานานแล้วนะคะสำหรับการหาที่วางก็หาที่วางที่ร่มๆแล้วก็ชื้นด้วยค่ะ ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนนะชำง่ายมากๆเลยค่ะ และสำหรับใครที่ใช้วัสดุชำก็ใช้วิธีเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ